สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube และชาว Facebook นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หจก.สมพงษ์การเกษตรสาขา 2 นะคะ ลูกค้ามีรถให้เลือกเยอะมากๆนะคะ สินค้าเข้าใหม่เยอะเลยค่ะ ตัวนี้ประมาณ 80 กว่าคันนะคะ อยู่ที่สาขา 2 นะคะ เดี๋ยวโบพาไปดูใกล้ๆกัน รีวิวแต่ละคันให้ดูเลยนะคะ รถเยอะมากๆนะคะ นี่ค่ะ คันแรกนะคะเป็นคูโบต้า M6240 นะคะ เป็นรถปี 64 นะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 750,000 บาทนะคะ และคันต่อไปเป็นคูโบต้า M7040 นะคะ 7040 มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 490,000 บาทนะคะ จนถึง 590,000 บาทนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ปีรถนะคะ ปีรถสูงราคาก็จะสูงตามไปด้วยนะคะ และคันต่อไปค่ะเป็นคูโบต้า M9540 นะคะ สภาพสวยเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ M9540 ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 950,000 บาทนะคะ สภาพสวยค่ะ ต่อไปเป็นรุ่น L4708 DT นะคะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 400,000 บาทนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวนี้เป็น L5018 DT นะคะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ 490,000 บาทนะคะ L5018 DT ค่ะ เดี๋ยวไล่ไปดูทีละคันกันเลยด้านนี้เป็น L4018 Special นะคะ ตัวนี้เป็น KIS นะคะ ราคาก็ประมาณ 450,000 บาทนะคะ รถปี 6465 กันเลยนะคะ นี่ค่ะ มีรถให้เลือกเยอะเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้นะคะ มีให้เลือกประมาณ 80 กว่าคันได้นะคะ อยู่ที่สมพงษ์การเกษตรสาขา 2 นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าจะ search เข้ามานะคะ ก็มันอยู่ตรงข้ามสถานที่ท่องเที่ยวบ่อปลาบึกจังหวัดกำแพงเพชรนะคะจับเป็น GPS มาก็ได้นะคะ search ว่าบ่อปลาบึกกำแพงเพชรนะคะ อยู่ตรงข้ามกันเลยค่ะ หาง่ายค่ะ นี่ค่ะ สวยทุกคันนะคะ ใครอยากดูรุ่นไหนสามารถทักแชทเข้ามาถามโบได้นะคะ หรือว่า add ไลน์ก็ได้นะคะ เบอร์ 0819136451 ค่ะ รุ่น L3408 ก็มีนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 200,000 บาทเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ วันนี้พามาทัวร์ดูนะคะ สภาพสวยทุกคัน L3218 SP นะคะ ตัวนี้ 350,000 เท่านั้นค่ะ รถสวยมากๆนะคะ เป็นรถรุ่นยันมาก็มีนะคะสำหรับยันมา39 แรงนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 298,000 เท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ L4018 SP นะคะ อยากดูรุ่นไหนนะคะ ทักแชทมาสอบถามได้เลยนะคะ รถสวยทุกคันนะคะ MU 4902 ก็มีนะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆค่ะ นี่ค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ทางร้านก็มีนะคะ เป็นตัวตัดหญ้านะคะ พวกโรตารี่หรือว่าผานนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามโบได้เลย หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ 0819136451 นะคะ หรือว่าอยากขับรถมาดูก็สามารถมาชมที่ร้านมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ รถสวยมากๆ แล้วก็มีเยอะมากๆค่ะ ลูกค้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้ หรือว่าทักแชทเข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ สนใจรุ่นไหนก็สอบถามได้เลย โทร 0819136451 นะคะ ตัวนี้เป็นคันสุดท้ายนะคะ เป็น L5018 พร้อมชุดบุ้งกี๋ก็ประมาณราคาประมาณ 500,000 นะคะ นี่ค่ะ 80 กว่าคันนะคะ รถเยอะมากๆนะคะ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูได้เลย ที่ร้านรถสวยทุกคันเลยนะคะ มีตัวตัดหญ้าด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องปลูกอ้อยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูใหม่ ใครอยากดูรุ่นไหน โทรเข้ามาสอบถามโบได้เลยค่ะ โบส่งรูปส่วนตัวให้ดูนะคะ ราคาไม่แพง ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ สนใจโทรได้เลย 0819136451 ค่ะ